สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยหายหลอดเอาละจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะโอกาสดีในการเดินทางไปดูฟุตบอลที่อังกฤษกับเจ๊ดำผ่านทางบริษัทเรียลแฟนนั่นเองนะจ๊ะไปดูกันแบบ Triple Match เลยนะแมนยูไนเต็ดเจอกับฐานอากาศคารักเชลซียูไนเต็ดดวลกับบอร์นมัธและปิดท้ายทริปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะยูไนเต็ดรอล้างแค้นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปากับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะบิ๊กแมตช์ยูไนเต็ด3เกมที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแบบจุใจเลยนะจ๊ะช้อปปิ้งเที่ยวแบบ unlimited เดินทางกันวันที่ 5-14 ธันวาคม 2566 เริ่มต้นเพียงท่านละ 219,000 บาท 3 เกมเน้นๆ พวกแกเพราะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำติดต่อได้เลยนะที่ Line @realfan789 นะจ๊ะหรือว่าโทรเลยสะดวกกว่านั้นนะ 0859996592 นะจ๊ะ 0859996592 ไปดูบอลด้วยกันมันแน่นอนเจ๊ดำรับประกันอะไรจะกรูเอาฝากทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำไปด้วยกันแล้วกัน 3 เกมที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะจ๊ะยูไนเต็ดเจอเชลซีเจอบอร์นมัธแล้วก็เจอบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองก็ติดต่อไปได้เลยนะที่เรียลแฟนนั่นเองนะจ๊ะทั้งใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน Line แอดรวมไปถึงเบอร์โทรที่ขึ้นเมื่อสักครู่ก็โทรไปสอบถามได้เลยเนาะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกันเลยกันแล้วกันนะของเมื่อคืนนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น1ของไลบีแพร <laughs> ไลบีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะเชเซ่ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านแพ้ Global Pharma ไป 0-1 อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนายจ๋าเป็นฟุตบอลซันโตสโทฟี่นะนายจ๋ายักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะโอดิชา FK เปิดบ้านแพ้ให้กับเดลีไป0-1นายจ๋ายักษ์หน้ายักษ์เอวไปดูฟุตบอลถ้วยของประเทศที่เมากันทั้งสนามเลยประเทศเซอร์เบีย <laughs> เซอร์เบียนะจ๊ะเมื่อคืนนะทราจาวครูเซวัชนะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้ยับเยินให้กับเซเวนาสเวสดาไป0-6อ่ะปิดท้ายกันที่ดิวิชั่น1ของฟุตบอลน้องพ่อมีความรักหรือว่าอาร์เมเนีย <laughs> อาร์เมเนียนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของมิก้านะก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้านของซิลนิกไป0-7โอ้โหนี่มึงเล่นบอลหรือมึงเป่ากบเนี่ยอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาดูข่าวคราวของการฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะโอ้โหเมื่อวานนี้รวมไปถึงวันก่อนนี่ข่าวใหญ่ที่สุดนี่หนีไม่พ้นเลยนะจ๊ะผีกระสือที่ลพบุรีนี่ไฟวาบวาบเฮ้ยจะบ้าเลยไง ไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องของฟุตบอลเรานั่นก็คือเรื่องราวการเล่นพนันฟุตบอลในเกมที่ตัวเองลงสนามด้วยของซานโดรโตนาลีนั่นเองหรือว่าน้องโตแห่งสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะกองกลางทีมชาติอิตาลีรายนี้เนี่ยนะล่าสุดเนี่ยนะออกมาเปิดเผยแล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยยอมรับเลยเคยลงเล่นพนันเนี่ยนะคู่ที่เอซีมิลานอดีตต้นสังกัดที่เจ้าตัวเนี่ยลงสนามด้วยเนี่ยนะเคยแทงบอลคู่ที่ตัวเองลงสนามมาแล้วด้วยนั่นเองโดยล่าสุดนักข่าวสาวชาวอิตาเลียนอย่างฟาเบียนาเดลาวาเล่เนี่ยนะเขาเปิดเผยว่าซานโดรโตนาลีเนี่ยบอกกับเธอเลยนะบอกว่าโอ้โหเคยเล่นพนันฟุตบอลคู่ที่ตัวเองลงสนามมาแล้วนะแล้วล่าสุดเนี่ยโตนาลี่เข้าพบจูเซเป้ชิเน่นะจ๊ะอัยการที่อิตาลีเนี่ยเมื่อวานนี้โดยเจ้าตัวเนี่ยก็อธิบายไปว่าการเล่นพนันของเขาเนี่ยมันเป็นมายังไงมันเริ่มมายังไงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะก็คุยถึงรายละเอียดลงไปว่าโตนาลี่ถึงขั้นเล่นคู่แข่งขันที่มิลานทีมของตัวเองลงสนามมาแล้วด้วยทำให้ตอนนี้เนี่ยนะก็ถือว่าสารภาพไกลๆแล้วว่ามีการเล่นพนันเกิดขึ้นแถมเสือกไปเล่นทีมที่ตัวเองลงสนามด้วยสำหรับโตนาลี่เพราะนั้นดูแล้วโทษเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกับทางด้านของนิโกโลฟาโจลี่กองกลางจากยูเวนตุสที่เป็นเพื่อนซีกันเนี่ยนะเขาก็รับสารภาพแล้วว่าเป็นการชักชวนกันไปชักชวนกันมาต่างฝ่ายต่างเล่นแล้วก็เล่นทั้งเว็บไซต์ที่ถูกกฎหมายของต่างประเทศด้วยแล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายก็เล่นเช่นเดียวกันคือคนมันหน้ามืดอ่ะผีพนันเข้าสิงแล้วก็เล่นมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดเนี่ยนะโดยฟาโจลี่เนี่ยเขาบอกว่าโดนโทษแบน1ปีแบ่งเป็น7เดือนเนี่ยนะก็คือจะห้ามลงสนามส่วนอีก5เดือนเนี่ยเขาจะให้ไปบำบัดอาการติดการเล่นพนันนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะว่าทางด้านของซานโดโตนาลีจะติดโทษแบนเหมือนกับทางด้านของฟาโจลี่หรือเปล่านั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้สื่ออิตาเลียนเนี่ยเขาก็รายงานออกมาว่าโตนาลีอาจจะโดนแบนยาวถึง3ปีเพราะดันไปลงเกมที่ตัวเองลงสนามด้วยนั่นเองนะก็คือเอาง่ายว่าแทงฝั่งตัวเองหรือฝั่งตรงข้ามกับตัวเองที่เป็นมิลานเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคือถ้าเกิดจะแทงทีมอื่นเลยก็ผิดแต่ก็ยังน่าจะเบากว่าแทงคู่ที่ตัวเองลงสนามนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดให้ความร่วมมือกับอัยการกับเจ้าหน้าที่แล้วก็สืบสาวราวเรื่องไปสารภาพไปอาจจะลดโทษลงมาเหลือแค่1ปีนั่นเองก็ต้องรอดูเพราะเจ้าตัวเนี่ยยอมรับกับอัยการแล้วก็นักข่าวอิตาลีเลยบอกว่าเขาทนทุกข์ทรมานมากๆกับการกลายเป็นผีพนันเสพติดการเล่นพนันนั่นเองสำหรับซานโดรโตนาลีเอารอดูตอนนี้ความซวยไม่ได้มีแค่ทีมชาติอิตาลีแล้วลามมาถึงสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเอาไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำกันบ้างกันละกันหลังจากท่านชีคจัสซิมกลุ่มทุนกาตาร์ถอนตัวไปเรียบร้อยจากการเทคโอเวอร์สโมสรเนี่ยนะหนึ่งกลุ่มทุนที่ยังอยู่นั่นคือกลุ่มทุน ENEOS ของท่านเซอร์จิมแรดคลิฟนะจ๊ะล่าสุด The Telegraph สื่ออังกฤษเขารายงานก็ฟังหูไว้2หูนะเขาบอกว่าตอนนี้ข้อเสนอหุ้นแมนยูไนเต็ด 25% หรือใช้เงินประมาณ 1.35 พันล้านปอนด์ของท่านเซอร์จิมเนี่ยนะเตรียมจะเรียบร้อยแล้วแต่ขออนุมัติบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดว่าจะขอดูแลการดำเนินการทางฟุตบอล 100% ซึ่งจะนำบอกเลยมันจะบ้าเลยว่ามึงซื้อหุ้นเขา 25% แต่ขอดูภาพรวมธุรกิจหลักของแบรนด์นี้ก็คือแมนยูไนเต็ดก็คือฟุตบอลขอดู 100% เลยนั่นเองก็ต้องทำให้ตอนนี้ก็ต้องเข้า บอร์ดบริหารแล้วก็เข้าไปประชุมกันให้เรียบร้อยนะโดยเขาบอกว่าตอนนี้ท่านเซอร์จิมแรดคลิฟกำลังเร่งที่จะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเพราะว่าอยากจะให้จบภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อที่ว่าจะมีเวลาประมาณ 1 เดือนในเดือนธันวาคมและพฤศจิกายนอีกเล็กน้อยเนี่ยนะเพื่อจะดูตลาดซื้อขายนักเตะก่อนจะเริ่มเปิดตลาดมกราคมในหน้าหนาวนั่นเองนะจ๊ะเขาต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยดูแล้วโอกาสที่จะได้ครอบครองแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นและก็ซื้อหุ้นส่วนน้อยก็แล้วกัน 25% แต่ก็โดนไปพันกว่าล้านปอนด์เลยนะอ้าวไปดูกันที่ตำนานกองหน้าสากกะเบือทองคำแอนดี้โคนะจ๊ะขวัญใจเจ๊ดำเองนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยล่าสุดออกมาตำหนิติติงอดีตต้นสังกัดจากแมนยูไนเต็ดบอกโอ้โหไม่น่ารักเลยอ่ะก็คือเอาง่ายๆว่าแบบวัยรุ่นไม่ชอบกับการที่ปฏิบัติต่อเดวิดเด อดีตนายด่านทีมชาติสเปนที่ตอนนี้กลายเป็นฟรีเอเจนต์อยู่เพราะว่าหมดสัญญากับยูไนเต็ดแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกไปแบบไม่มีค่าตัวซัมเมอร์ที่ผ่านมาแถมไม่พอไม่ได้ลาแฟนบอลในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไม่ได้ลาเพื่อร่วมทีมก็หายกันไปเงียบซะอย่างนั้นนะทำให้แอนดี้โคเนี่ยไม่โอเคแอนดี้โคให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าคือกรณีของดาบิดเดเฮอาเนี่ยนะโคว่านะทุกคนเนี่ยนะมันก็เคยผิดพลาดกันหมดแหละนะใครบ้างที่ลงสนามแล้วไม่เคยผิดพลาดเนี่ยนะแต่ DKR เนี่ยก็ทำผลงานเหลือเชื่อกับยูไนเต็ดมาโดยตลอด 10 กว่าปีที่เขาอยู่กับทีมเนี่ยนะเพียงแต่ว่าโคบอกเลยนะแนวทางที่ยูไนเต็ดเนี่ยนะทำกับเขาในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันรสนิยมย่ำแย่ no taste taste ไม่ดีเลยนะและเชื่อว่า DKR เนี่ยควรได้รับเกียรติและได้รับความเคารพจากสโมสรมากกว่านี้แต่ละฟุตบอลยุคนี้มันก็เป็นแบบนี้นะไม่ต้องมานั่งปลอบจงปลอบใจอะไรกันมากนักหรอกก็ move on กันไปก็แล้วกันนะทุกคนเนี่ยนะมักจะจี้จุดไปยังจุดอ่อนของคุณหรือข้อผิดพลาดของคุณมากกว่าเรื่องดีๆที่คุณทำให้กับสโมสร อันนี้โคนี่ถือว่ามองขาดเลยแล้วก็เห็นใจดาบิดเดเฮซึ่งตอนนี้ก็ยังคงไม่มีทีมอยู่ดีนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่ฮาร์รี่ แม็กไกวร์กันบ้างกันละกันนะอดีตกัปตันหัวแตงโมของแมนยูไนเต็ดซึ่งก็ไปโชว์ฟอร์มดีกับทีมชาติอังกฤษอย่างสม่ำเสมอล่าสุดเจ้าตัวออกมาปกป้องจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลและจะบอกว่าไม่ควรโดนโห่จากแฟนบอลทีมชาติอังกฤษด้วยกันเลยและไม่ว่าใครก็ตามที่ลงสนามรับใช้ชาติก็ไม่ควรโดนโห่จากแฟนบอลทีมตัวเองทั้งนั้นเพราะตัวเขาเองเคยผ่านมาแล้วนั่นเองนะโดยมากวายในสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าแฟนอังกฤษดีๆเนี่ยนะพี่นะกวายบอกนะเขาไม่โห่นักเตะทีมชาติตัวเองหรอกนะไม่มีใครเขามาลงเล่นและเพื่อให้แฟนบอลตัวเองมาโห่หรอกทุกคนเนี่ยทำเพื่อทีมชาติของเรานะอุทิศชีวิตเพื่อลงสนามทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศของเราเนี่ยนะมีความทรงจำดีๆเกิดขึ้นในแต่ละเกมเนี่ยนะมีโมเมนต์พิเศษร่วมกับแฟนฟุตบอลแล้วก็ครอบครัวของพวกเราเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยนะไกวเนี่ยรู้จักแฟนบอลทีมชาติอังกฤษระดับ top ๆหลายต่อหลายคนเขาน่ารักมากเลยเขาให้กำลังใจนักเตะทีมชาติอังกฤษตั้งแต่นัดแรกที่แต่ละคนลงสนามจนถึงปัจจุบันเลยนะสนับสนุนมาโดยตลอดและก็หวังว่าแฟนบอลอังกฤษทุกคนจะสนับสนุนทีมชาติอังกฤษและเพื่อนๆของไกวต่อไปเอาตามนั้นนะแต่ตอนมาไกวโดนโหนี่ยิงเข้าจำได้ไหม นี่อุดหูอุดหูอ่ะป้องหูบ้างอุดหูบ้างอันนั้นน่าโดนนะแต่อย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันแค่ย้ายไปเล่นที่ซาอุก็โดนจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีวี่แววว่าจะไม่ถูกโห่แต่อย่างใดก็ยังคงโดนอยู่ดีนะจ๊ะเอาอยู่กันที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนยูไนเต็ดกันบ้างนั่นคือโซฟิยานัมราบัต ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นตัวประกอบมาตัวสำรองแบบตัวแบบแปะๆกองกลางแท้ๆไปเล่นแบ็กซ้ายแล้วก็เละตุ้มเป๊ะทำให้ตอนนี้เนี่ยแฟนแมนยูไนเต็ดหลายคนก็สงสัยเฮ้ยลุคชอเมื่อไหร่จะมานะไอ้ก่อนหน้านี้เซโยเดอะปอแป้เรกิลอนยืมมาก็เจ็บอีกหนึ่งคนที่หายไปเลยนั่นคือไตเรลเดอะเมอร์มองมาลาเซียแบ็กซ้ายทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเองล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เขาเปิดเผยมาแล้วว่าแบ็กซ้ายวัย 24 ปีรายนี้นะสุดท้ายแล้วมีการบาดเจ็บหัวเข่าถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยนั่นทำให้หายไปหลายต่อหลายเดือนแล้วก่อนหน้านี้ก็สงสัยเอ๊ะมันหายไปไหนว่ามันเจ็บอะไรกันแน่ล่าสุดเนี่ยเขารายงานถึงขั้นว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวลงสนามมาทั้งหมด 39 นัดเนี่ยนะช่วงท้ายฤดูกาลมีการฉีดยาระงับปวดที่หัวเข่าเพื่อลงช่วยทีมแต่สุดท้ายเล่นไปเล่นมาเนี่ยนะกลับไปรับใช้ชาติที่ฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติฮอลแลนด์กลับที่สโมสรเข่าไม่ไหวแล้วจ้าสุดท้ายต้องตัดใจผ่าตัดเลยแล้วก็จะกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะเขาบอกว่าน่าจะก่อนถึงช่วงปีใหม่นี้ก็คือประมาณปลายเดือนธันวาคมช่วง Boxing Day อะไรแบบนั้นเลยนะเนี่ยโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้เขาแจ้งแค่ว่ามีการบาดเจ็บแต่ไม่ได้แจ้งว่าเจ็บที่ไหนและเจ็บนานแค่ไหนล่าสุดเฉลยเรียบร้อยผ่าตัดหัวเข่าเลยนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่เรื่องราวของพี่พรีกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะพี่มึงมาหามนั่นไหนอะไรกันโบนี่มีแชมป์รู้กันไม่กันรู้แชมป์กันไม่รู้รู้ที่จะไม่แน่ใจว่าเก่งกันทีมชาติตัวไม่เจ็บกันมันแบบไม่เก่ง ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดอดีตปีกตำนานของทีมชาติฮอลแลนด์และอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลอย่างบาลเดไวเซนเดนเนี่ยก็ออกมาบอกเลยออกมาขิงมาข่าแทนรุ่นน้องอย่างโมซาลาห์ยักหน้ายักเอวบอกว่าเนี่ยขนาดฟอร์มยังไม่ peak นะเล่นแบบช่วงเปิดฤดูกาลแบบว่ามาก๊อกมาแก๊กมากึ้งมากัก8นัดตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกดไปแล้ว5ประตูเลยนะฟอร์มยังไม่เต็มเหนียวเดี๋ยวรอดูฟอร์มเต็มๆ peak กว่านี้โดยเซนเดนให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าโอ้ยบังโมเนี่ยนะเป็นนักเตะที่แตกต่างจากทุกคนออกไปเลยนะเอาง่ายๆแต่ละคนเนี่ยถูกมองเรื่องของสถิติการทำประตูเรื่องของแอสซิสต์อะไรก็ว่ากันไปแต่โมซาลาห์เนี่ยนะไม่ว่าจะเล่นดีหรือเล่นแย่เขามักจะโดนตัดสินจากพวกสถิติเหล่านี้แหละนะบางคนก็เล่นดีไม่มีประตูบางคนเล่นดีมีประตูแต่โมซาลาห์ดีหรือไม่ดีจะโดนตัดสินจากตัวเลขเสมอนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขายิงไปละ5ลูกแต่ว่ายังไม่ได้หมายความว่าเขาเก่งเท่าเดิมนะอดีตเนี่ยนะเขายิงประตูเยอะมากๆนะแล้วสุดท้ายมันก็กดดันตัวเองมาถึงทุกวันนี้นั่นแหละนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันโมซาลาห์จะดีกว่านี้แน่ในซีซั่นนี้และจะกลายเป็นนักเตะคงสังคังของลิเวอร์พูลแน่นอนอ้าวตามนี้นี่ขนาดยังไม่ฟิตปึงฟิตปังยังไม่ peak ตามที่เซนเดนบอกเนี่ย8นัดพ่อกดไปแล้ว5ลูกจ้าโมซาลาห์ยักนะยักเอวเอาไปดูกันที่ดาวินเดอะเฉียบคมนูนเยสกันบ้างก็แล้วกันกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของพรีลิเวอร์พูลล่าสุดเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะในเกมที่อุรุกวัยเอาชนะบราซิลได้2-1นั่นเองนะเจ้าตัวยิง1แล้วก็จ่าย1นั่นเองแล้วก็เป็นการเอาชนะบราซิลเป็นครั้งแรกในรอบ22 ปีเลยโอ้ถึงขั้นบอกเลยว่าโอ้โหทุ่มเทอย่างหนักเพื่อให้ได้เสื้อหมายเลข9มาครองและถึงขั้นจบเกมที่ชนะบราซิลเนี่ยตะคิวแดกเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยน้องเฉียบคมเนี่ยว่าน้องนูนเนี่ยบอกไปด้วยว่านูนบอกเลยนะว่าหลังจบเกมเนี่ยนะเราก็ ทำกันเต็มที่แล้วนะแล้วก็คุ้มค่าความพยายามของทุกคนนะพี่นะเล่นดีทั้งรุกและรับเลยล่ะโอ้เป็นการชนะบราซิลครั้งแรกในรอบ22 ปีบราซิลเก่งมากนะเรื่องนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่เราทำได้นะเราสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาความจริงคืออะไรรู้ไหมนูนเองเนี่ยนะต้องทำงานหนักมากเพื่อให้ได้เสื้อหมายเลข9มาไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเขามอบมาให้แล้วก็ไปเล่นกองหน้าตัวเป้าไม่ใช่แบบนั้นนะนี่พยายามหนักซ้อมหนักเพื่อให้เข้าตาโค้ชนะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างจนวันนี้มาแสดงผลออกมาแล้วว่าความทุ่มเทความทำงานหนักของนูนเนี่ยนะมันตอบโจทย์จริงๆจบเกมนูนตะคิวแดกพี่โอ้โหแต่สุดท้ายแดกก็แดกไปนูนมีความสุขกับชัยชนะที่มีต่อบราซิลเอาตามนี้ยินดีด้วยนะจ๊ะน้องนูนจ๋า แต่กลับมาไม่ต้องเก่งมากนะไปดูอีกหนึ่งจอมโหดอย่างโอเล็กซานเดอร์ไคเมโกซินเชนโกกันบ้างแล้วกันแบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนของไอ้ปืนใหญ่แฟร์เพเดียงอาร์เซนอลนะจ๊ะล่าสุดออกมาขู่เพื่อนร่วมทีมชาติอย่างมิคาโลมูดริกปีกความเร็วสูงของทางอากาศขารักเชลซีนะที่เพิ่งไปช่วยกันเนี่ยนะพายูเครนชนะมอลต้าได้ 3-1 เนี่ยนะก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมแต่สุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะเจอกันในลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกันเองระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยทำให้ซินเชนโก้เนี่ยเตือนมูดริกเลยบอกว่าเคยขู่ไว้แล้วนะถ้าเกิดยิงประตูอาร์เซนอลได้เมื่อไหร่เนี่ยจะตัดไข่มึงทิ้งพูดขนาดนั้นเอาง่ายๆจะทำหมันสดให้เลยอะไรแบบนี้นะซินเชนโก้บอกแบบนี้หลังจบเกมที่ชนะมอลต้าได้ 3-1 ก็คงแซวกันน่ารักน่ารักเขาบอกว่าโก้เนี่ยบอกน้องดิกไปนะบอกว่าถ้าเสาร์นี้นะถ้ามึงยิงได้นะกูจะตัดไข่มึงทิ้งนะเอาล่ะอันนี้ก็เป็นโจ๊กของพวกเรานะแต่สุดท้ายเราชนะมอลต้าได้สุดยอดมากมูดิกก็ทำผลงานได้ดีนะเอาว่าทุกคนก็แยกย้ายกันกลับไปเล่นกับสโมสรตัวเองเสาร์นี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกมสำคัญของทั้งเชลซีและอาร์เซนอลรออยู่เพราะฉะนั้นโก้ย้ำคำเดิมนะน้องดิกนะถ้ามึงยิงอาร์เซนอลเมื่อไหร่กูตัดไข่มึงทันที ก็คือเขาก็หยอกกันที่เป็นพี่น้องเขาก็หยอกกันแต่ว่าตัดไข่เลยเหรอ ถ้าเกิดเจ๊ดำยิงได้ซินโก้ตัดไข่เจ๊ดำหน่อยได้ไหมจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าหมอก็แบบแทบไว้นานแล้วอ้าวไปดูกันที่กัปตันทีมของสิงห์บลูฐานอากาศขาดรักอย่างเชลซีอย่างริสเลืองศักดิ์ <laughs> ริสเจมกันบ้างกันแล้วกันล่าสุดลงฝึกซ้อมแล้วเว้ยเฮ้ยกลายเป็นภาพที่โอ้โหแฟนเชลซีนี่ปรบมือบราโวกันใหญ่ว่ายิ้มปากกว้างแล้วก็แลบลิ้นโชว์นี่เหมือนตัวเองเริ่มจะมีความฟิตและมีโอกาสลุ้นลงสนามเจอกับอาร์เซนอลในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้ริสเจมในวัย23 ปีเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่ง <laughs> hamstring นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็พักไปนานเลยก่อนจะกลับมาตรงนี้ก็เป็นข่าวดีของลุงพอชมาริซิโอ โปเชติโนอาจจะได้แบ็คขวาตัวหลักกลับมาช่วยทีมในช่วงสุดสัปดาห์นี้กับอาร์เซนอลนั่นเองนะเอารอดูแฟนเชลซีจะมีชื่อริสเจมในทีมเสาร์นี้หรือเปล่านะจ๊ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเห็นใจมากนะของทอฟฟี่สีน้ำเงินหรือว่าเอเวอร์ตันนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนิวยอร์กไทม์สื่อดังของอเมริกาเนี่ยเขารายงานว่าการเทคโอเวอร์เอเวอร์ตันยังไม่จบก่อนหน้านี้เจ๊ดำนึกว่าจบไปแล้วนะเพราะว่ามันมีข่าวมานานมากเลยนะว่าฟาฮัดโมชิรีเนี่ยเจ้าของคนปัจจุบันของเอเวอร์ตันเนี่ยตัดสินใจขายสโมสรให้กับ73ตัวชัวร์อะไรวะอ๋อไม่ใช่ตอง7 Partner หรือว่า777 Partner นั่นเองนะจ๊ะโดยเขาบอกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยมีมูลค่าที่ขายได้ประมาณ550 ล้านปอนด์นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมดังแห่งเมืองดียาวพาร์คเฮ้กูดิสันพาร์คอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยนะขาดทุนสะสมเนี่ยนะ5ปีติดต่อกันเนี่ยเขาบอกว่าเงินขาดทุนเนี่ยประมาณทะลุหลัก400 ล้านปอนด์ไปแล้วก็ขายทีมปุ๊บปลดน่งปลดหนี้ก็เหลือเงินเข้าเจ้าของเก่าเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะจ๊ะแต่ล่าสุด 777 Partner ซึ่งเขาบอกว่าเป็นบริษัทการลงทุน แนวใหม่ของอเมริกาเนี่ยนะที่อยู่ที่ไมอามี่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ลงทุนกับทีมฟุตบอลหลายแห่งเลยทั้งเจนัวนะสตองดาลีแอชในเบลเยียมรวมไปถึงยังซื้อหุ้นบางส่วนของเซบีปู เซบีย่าแล้วก็เมลเบิร์นวิกตอรี่ในเอลีกออสเตรเลียด้วยนะแต่สรุปคือยังไม่จบนะจ๊ะเพราะว่าต้องแสดงรายละเอียดด้านการเงินของบริษัทภายในเดือนนี้ก็คือตุลาคมนะซึ่งบริษัทเนี่ยยังไม่จัดการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จนั่นเองนะซึ่งถ้าภายในสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยนะไม่ยอมยื่นเรื่องบัญชีงบดุลให้กับทางด้านของ FCA หรือว่าองค์กรจัดการทางการเงินของอังกฤษได้ดูแลได้จัดการให้เรียบร้อยดีลนี้การเทคโอเวอร์ครั้งนี้ก็จะล่มลงไปทันทีเลยนั่นเองโอ้สวยจริงเอเวอร์ตันนะอ้าวไปต่อกันที่โรดรีกันหน่อยกองกลางทีมชาติสเปนของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดออกมายืนยันกับสื่อดังอย่างโกเป้นะจ๊ะในสเปนเนี่ยเขาบอกเลยว่าโอ้โหบัลลงดอร์ปีนี้ดูแล้วไม่น่ารอดเลโอเนลเมสซี่เจ้าเก่าแล้วก็จะเป็นลูกบอลทองใบที่8แล้วนะก่อนหน้านี้7ใบเนี่ยนะขอพรจากเทพเจ้ามังกรไปเรียบร้อยเฮ้ยไม่ใช่ดราก้อนบอลแซดนะจ๊ะโดยโรดรี้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าดีว่านะพี่ซี่แม่งได้อีกแหละดูแลแม้ว่าน้องฮาลานจะยิงได้เยอะก็ตามมีผลงานที่ดีก็ตามเนี่ยนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นรางวัลส่วนตัวที่มันมีเรื่องราวของการตลาดมาเกี่ยวข้องอย่างสูงเลยนะยอดมนุษย์เนี่ยโอ้โหในวงการฟุตบอลมันเยอะมากเลยนะแต่การตลาดของตัวดรีเองหรือทีมของดรีเองเนี่ยมันจะไม่เยอะเหมือนที่ชาบีอิเนสตาหรืออะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยนะคือรางวัลส่วนรวมมันก็มีรางวัลส่วนตัวมันก็มีเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่ารอดพี่ซี่ตามนั้นอาจจะเป็นไปตามที่โรดรีว่าก็ได้เพราะล่าสุดเนี่ยสื่อในยุโรปเองหรือว่าสื่อทั้งโลกเนี่ยก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าเกิน 99.99% บอลทองคำลูกที่ 8 จะตกเป็นของเลโอเนลเมสซี่ดาวเตะซ้ายฟ้าประทานจากทีมชาติอาร์เจนตินาและอินเตอร์ไมอามี่นั่นเองนะจะเอารอลุ้นนะสิ้นเดือนนี้รู้เรื่องกันจ้าอ้าวทีนี้ไปดูกันที่ว่าที่บัลลงดอร์ลูกที่ 8 อย่างเลโอเนลเมสซี่เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะยิงคนเดียว2ประตูเนี่ยนะพาอาร์เจนตินาเนี่ยเอาชนะเปรู 2-0 เลยแล้วก็รักษาสถิติชนะรวด4เกมเป็นจ่าฝูงของรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่มคอนเมโบหรือว่าอเมริกาใต้เป็นที่เรียบร้อยนะเมสซี่บอกเลยว่าตอนนี้อาร์เจนตินาของเขาเนี่ยนะทีมชุดปัจจุบันเนี่ยใกล้เคียงกับจะเป็นทีมที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกลูกหนังแล้วก็ว่าได้นะโอ้นานๆเห็นเมสซี่โวทีนะเมสซี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอาร์เจนตินาทีมนี้เนี่ยนะสุดยอดมากนะพี่นะซี่บอกเลยนะทุกครั้งที่เราลงเล่นด้วยกันเนี่ยเราเนี่ยนะใกล้เคียงการเป็นที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกลูกหนังและการเล่นเกมในระดับสูงแบบนี้นะเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆหลังจากเราได้แชมป์โลกมาเนี่ยเราทั้งมั่นใจและผ่อนคลายไปในด้วยกันเลยนะความสามัคคีในทีมก็มากขึ้นเรื่อยๆเรายังสามารถเก่งได้มากกว่านี้เติบโตได้มากกว่านี้พัฒนาได้มากกว่านี้เอาตามนี้นะจ๊ะรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นไปตามที่เมสซี่เขาว่าหรือเปล่านะสำหรับทัพฟ้าขาวจ้าเอ้าไปดูกันที่ยูโร 2024 ที่เยอรมันจะเป็นเจ้าภาพกันมากก็แล้วกันล่าสุดเนี่ยเขาลือกันไปลือกันมาเขาบอกว่าอาจจะเป็นมูลความจริงก็ได้ที่การส่งชื่อของแต่ละชาติในยูโร 2024 ครั้งนี้ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพเลยนะจะส่งได้แค่สูงสุด 23 คนเว้ยเพราะเราคุ้นชินจับ 26 คนมาตลอดนะตั้งแต่ยูโร 2020 นะตั้งแต่ฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 ก็เป็น2ทัวร์นาเมนต์ที่ฟีฟ่าเนี่ยเขาอนุมัติให้ส่งชื่อได้ 26 คนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ 22 คนแล้วขยับมาเป็น 23 ก่อนจะเป็น 26 และในยูโร 2024 ข้างหน้าเนี่ยจะขยับลดลงมาเหลือ 23 คนนั่นเองเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเองก็เข้าสู่ช่วงปกติแล้วนั่นเองนั่นทำให้การแข่งขันในแต่ละทีมเนี่ยสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะจากที่จะมี spare ไว้ 3 ที่นั่งตอนนี้ตัดทิ้งเหลือแค่ 23 เท่าเก่านั่นเองนะจ๊ะอ้าวตามนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฟีฟ่าจะ confirm เรื่องนี้ภายในช่วงเวลาไหนซึ่งจะดำอยู่แล้ว 23 คนก็พอแล้ว 26 ดูจะเยอะไปสักนิดหนึ่งนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่มาโน่โพกิ้งกุนซือทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันบ้างกันแล้วกันหลังจากพาทีมบุกแพ้จอร์เจีย 0-8 นะจ๊ะแล้วก็บุกเสมอเอสโตเนีย 1-1 ได้ในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์2เกมที่ยุโรปเนี่ยนะเจ้าตัวบอกพอใจมากได้ผลแข่งขันที่น่าพอใจในเกมกับเอสโตเนียมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะโดยมาโน่โพกิ้งให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมเสมอเอสโตเนีย 1-1 และกำลังจะเดินทางกลับมาสู่มาตุภูมิที่ประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องชื่นชมนักเตะไทยทุกคนวันที่เราแพ้จอร์เจียเราก็คุยกันว่าโอ้โหจะกลับมายังไงยับเยินเหลือเกินแต่เราก็ทำผลงานเพื่อแฟนบอลไทยนักเตะใหม่เยอะแยะเลยในชุดนี้เราก็ชื่นชมพวกเขาที่ทำให้เราภูมิใจในการที่เห็นทุกคนใส่เสื้อทีมชาติไทยลงสนามทุกคนภูมิใจแฟนบอลภูมิใจสู้กันเต็มที่ก็ทำผลงานได้ดีแล้วโอเคแล้วเกมนี้เพราะฉะนั้นนี่นะขอฝากทุกคนเลยว่าต้องฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็ขอบคุณที่สู้และทุ่มเทเกินร้อยเอาตามนี้นะจ๊ะก็คือฟอร์มการเล่น 2 นัดนะเสมอ 1 แพ้ 1 นั่นเองก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม C นะจ๊ะโดยนัดแรกเราจะเจอกับจีนที่ราชมังคลากีฬาสถานนะจ๊ะ 16 พฤศจิกายนเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีหรือว่าอีกประมาณ 1 เดือนหลังจากนี้นั่นเองนะเอาละนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำได้ทุกช่องทางเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยก็แล้วกันที่หายรอดนะและเหมือนเดิมนะจ๊ะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอกันแบบนี้แล้วก็อวยพรแกทุกครั้งที่เห็นหน้าฉันขอให้พวกแกมีความสุขมากๆกันละกันนะวันพฤหัสแล้วเดี๋ยวก็วันศุกร์แต่เดี๋ยวก็ได้หยุดพักผ่อนกันอีกแล้วเพราะนั้นสู้กันให้เต็มที่ลุยกันให้แหลกเลยเรื่องการเรียนการงานการเงินครอบครัวสุขภาพขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีของพวกแกทุกคนกันแล้วกันขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย